สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผมคนโคกรถไถทองຄໍานะครับ อันนี้รถไถนะครับกระเช้า <laughs> เป็นกระเช้ามาจากโรงน้ำตาลนะครับ แล้วพี่เขาจะขึ้นมาด้วย เดี๋ยวไปดูพี่เขาเทอ้อยด้วยกันนะครับ เอ้ย สุดยอดไปเลย นิวฮอลแลนด์7840สองเพลานะครับคันใหญ่มาก เดี๋ยวรอให้พี่เอเก็บรถนะครับโอ้โห รถขวางนะครับ ขึ้นไหวหรือเปล่า โอ้แรงมากนะครับ แรงเหลือๆเลย สุดยอดมาก โอ้นี่คันนะครับผม มาแล้วมาแล้ว คันใหญ่มากนะครับเต็มถนนเลย เบาๆนะลูกพี่ <laughs> เดี๋ยวเบรกไม่อยู่นะครับ ผม เอาบินมาด้วยนะครับ บนรถนี้น่าจะ หลายตัน น้ำตาลนครเพชร นครเพชร สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีป๋า โอ้ยคันใหญ่มาก มาจากโรงน้ำตาลโดยตรงนะครับ เรามาดูพี่เขาเทหน่อย โอ้จะใช้ฮีโน่นะครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ยพี่เอ <laughs> มาแล้วนะครับ จะจอดฝั่งนี้นะครับ ป๋าบนรถนี่กี่ตันเนี่ยบนกระเช้าเนี่ย7 ตันประมาณ7โอ้เยอะมากนะครับ ระวังชนสีถลอก เอ้ยชนแล้ว <laughs> โอ้ต้องเบียดให้มันติดตรงนี้ไปเลยนะครับ มีหน้าแล้วสีถึงได้ถอกเยอะเลยนะครับ โอ้กระบะเอ้ยกระบะสีถลอกหมดแล้ว โอ้ตอนนี้ ยกไปแล้ว โอ้ต้องเร่งเครื่องเยอะขนาดนี้เลยนะครับ โอ้ใช้รอบเครื่องสูงมากนะครับตอนขึ้นเท เนี่ย ขึ้นช้าด้วยนะครับ โอ้นานมากกว่าจะขึ้นเทได้ โอ้สุดยอดไปเลยนะครับท่านผู้ชม ดูข้างหลังหน่อย ดำไปแล้ว โอ้7 ตันนะครับไม่น่าเชื่อมองดูนิดเดียวนะครับ แล้วว่าละอ้อยมันเป็นน้ำนะครับน้ำหนักเยอะ ดำไปแล้ว อ๋อตอนนี้แขนมันจะยืดแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ กระบอกโชก <laughs> ตัวนี้จะทำหน้าที่ดันขึ้นอย่างนี้นะครับ ดำไปเลยดำไปเลย โหใช้เวลานานมาก นึกว่าแต่แบบจะขึ้นวืดแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรเลยนะประมาณ 2 3 4 นาที 5 นาทีนะครับกว่าจะเทได้ ดำไปแล้วโอ้โหเสียวมัน โค่นนะครับ ผมก็ครั้งแรกนะที่ผมได้เจออย่างกันนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวเถ้าแก่จะ โกยนะครับโกยอ้อยลง เพราะว่าบนรถนี่มันล้นเต็มทีแล้วนะครับ ก็เดินหน้าเบาๆนะครับ โอ้มีร่วงด้วยนะครับผม อ๋อ ดำ กลับไปดูฝั่งโน้นหน่อยนะครับ โอ้หกหมดเลยนะครับ อาจจะเทยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเต็มรถแล้วนะครับเทยากหน่อย ผมชาติเจริญทรัพย์ครับ ใช่ครับ <laughs> โอ้นู่นนะครับผม อลังการมาก ให้สัญญาณบอกว่าพอนะครับ อาจจะเต็มกล่องแล้วนะครับ เต็มกล่องแล้วถ้าเกิดว่าแรกๆอาจจะเทง่ายกว่านี้นะครับอันนี้มันเต็ม โอ้ลงแล้วนะครับผม เอา เรียบร้อย <laughs> ตอนลงง่ายมากนะแป๊บเดียวแต่ว่าตอนขึ้นนี่สงสัยจะน้ำหนักเยอะนะครับ โอ้คันนู้นมาอีกแล้ว อันนี้รถเปล่านะครับ อันนี้ช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวนะฝากผลงานให้ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวแล้วก็ชาติเจริญทรัพย์นะครับ
อะไรนะพี่
ส่วนผมสาวดัมซิ่งเสียดม <laughs> ไม่ใช่อย่า <laughs> ขำๆนะครับผมก็ผมก็เป็น FC ทั้ง หลายๆท่านนะครับก็ <laughs> เป็นไอดอลผมนะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ